สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับโรสนะคะจากช่อง Rose Travel คลิปนี้จะพามาดูวิธีการยกเลิกการใช้งานแอป k plus ของธนาคารกสิกรผ่านตู้ ATM นะคะ ก่อนจะไปชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับโรสด้วยนะคะ ให้ทุกคนนะคะไปที่ตู้ ATM สาขาไหนก็ได้นะคะที่ใกล้บ้านของทุกคน ให้สอดบัตร ATM เข้าในช่องสอดนะคะ แล้วก็ใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อยก็จะเข้ามาอยู่ในหน้านี้ ด้านซ้ายล่างสุดนะคะ ที่มีคำว่าพร้อมเพย์สมัครบริการ SMS ขยันบอก k plus นะคะ เลือกนะคะปุ่มนี้นะคะ หน้าถัดมาด้านขวาบนสุดนะคะ สมัคร k plus สมัคร K Speed Top Up เลือกตัวนี้นะคะ ต่อมาเลือกคำว่า k plus อันบนสุดนะคะ เสร็จแล้วเลือกยกเลิกบริการ k plus ด้านซ้ายมือสุดด้านล่าง เสร็จแล้วก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์ 10 หลัก เช็คหมายเลขให้ถูกต้องนะคะ เสร็จแล้วก็กดที่คำว่าหมายเลขถูกต้องค่ะ จากนั้นก็กดยืนยันการยกเลิกอีกรอบนะคะ เขาบอกว่าเรานะคะได้ทำการยกเลิกการใช้งาน k plus บนมือถือของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีการส่งข้อความยืนยันทางโทรศัพท์มือถือของท่านก็ลองเช็คดูนะคะ จากนั้นก็สามารถออกจากการใช้งานตู้ ATM ได้เลยนะคะ ก็เป็นวิธีการยกเลิกการใช้งานแอป k plus ของธนาคารกสิกรไทยนะคะ ในมือถือผ่านตู้ ATM ง่ายๆนะคะ ลองไปทำกันดูได้ผลยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Rose Travel กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ